สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราพามาชมชุดหน้าตัวท็อปนะคะ ใส่รถตัวเตี้ยสำหรับรถ dmax 2020 ถึง 2023 นะคะ ที่จะอัพหน้าเป็นตัวท็อปนะคะ รายการเปลี่ยนก็จะมีตั้งแต่ไฟหน้านะคะ ชุดสายไฟ กันชนนะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ สูงแปลงเตี้ยนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ ชุดไฟตัดหมอก LED นะคะ นี่งานสวยๆเนียนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมงานกันเลยนะคะ นี่กันชนนะคะก็จะเป็นกันชนแท้นะคะ ตัดต่อเข้ารูปสนิททุกจุดเลยนะคะ เชื่อมนอกเชื่อมในนะคะ ให้ดูงานเนียนๆเลยนะคะ งานสีเป็นสีระบบ 2K นะคะ งานสีฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่รถตัวเตี้ย dmax 2020 นะคะ ถึง 2023 นะคะ ที่จะสนใจอัพหน้าเป็นตัวท็อปนะคะ รายการเปลี่ยนก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ได้หน้าหล่อๆกลับไปได้เลยนะคะ นี่ให้ดูงานใกล้ๆกันเลยนะคะ สีฉ่ำๆเลย สีขาวนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ เป็นตัวท็อป 2022 นะคะ แล้วก็ชุดไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นตัวท็อปนะคะ เป็นอะไหล่แท้นะคะ ชุดสายไฟ แล้วก็ไฟตัดหมอก LED นะคะ พร้อมชุดสายไฟพร้อมสวิตช์นะคะ แล้วก็ฝาครอบที่ติดอยู่กับกันชนแบบนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่ร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม 14 ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0838947603 นะคะ ติดต่อสอบถามที่ช่างตั้มโดยตรงได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอชม EP ต่อไปนะคะว่าเราจะ พามาชมผลงานชุดไหนนะคะ โอเคค่ะสำหรับ EP นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ